เนี่ยทุกคนเป็นเหมือนกันไหมรู้สึกไม่ค่อยอยากส่องกระจกเลยเป็นเพราะเราใส่หน้ากากตลอดทั้งวันด้วยแหละมันมีแค่คิ้วกับหน้าผากเองอะที่เห็นอะรู้สึกเบื่อหน้าตัวเองมากเลยตอนเนี้ย
เฮ้ย อย่าเพิ่งเบื่อ เพราะวันนี้เราอยู่กับ In Everyday by Inn Beauty นะจ๊ะข้างหน้านี้เลย
โอ้โห
ถึงเราจะมีแค่คิ้วกับหน้าผากเราก็สวยได้ เพราะว่าคิ้วคือมงกุฎของใบหน้า เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูแลน้องฝักบัวในเรื่องของคิ้ว อย่างวันนี้พี่แม็กจะมีการ create 2คิ้ว คิ้วแบบ feel สายเกาหลี กับเอ็นจะเป็นแบบคิ้ว feel แบบเซ็กซี่ fierce fierce เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง ด้วยสินค้าตัวนี้เลย เป็น Inn Beauty Tiara Eyebrow Design นะครับผมรุ่นใหม่เลย เดี๋ยวเรามาดูเนื้อของเขาเลยดีกว่าว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะเขาบอกว่าตัวนี้เขาดีไซน์มาประมาณ 8 เหลี่ยม เพราะอะไรรู้ไหม เอาไว้ให้จับง่าย เพราะปกติดินสอมันจะกลมๆใช่ไหมเวลาจับมันก็จะแบบพลิกไปพลิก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 ไปมา แต่อันนี้มันจะเหมือนแบบมันจะล็อกมือได้ ล็อกล็อกเลย ใช่ล็อกก็คือล็อก ก็จะมี2หัว หัวแรกก็จะเป็นแบบนี้ เอาไว้แบบปัดคิ้วเป็นตัวปัดนะครับอุ้ยแต่เขียนง่ายมากเห็นไหมเนื้อมันเขาจะละเอียดแล้วก็เขียนได้ง่ายมาก
อืม อ่า
ก่อนที่เราจะแต่งหน้าสิ่งสำคัญเลยคืออะไรรู้ไหม การดูแลผิวบำรุงผิวนั่นเอง ยิ่งเดี๋ยวนี้คนเราใส่แมสกันตลอดเป็นยังไง ไหนเล่าให้แม็กฟัง
ช่วงนี้รู้สึกแบบไม่ค่อยอยากแต่งหน้าเลยอะเจอแต่ฝุ่นเจอแต่อะไรแล้วรู้สึกแบบไม่มีความมั่นใจเลยไม่มีความสวยหมด passion ไปเลย
ตัวที่เราจะพูดถึงอีกตัวหนึ่งก็คือนี่ Inn Beauty ฟ้าทลายโจร เป็น Acne Speed Serum ที่จะช่วยในเรื่องของการรักษาสิวได้ดีเช้าเย็นก่อนนอนได้เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้พี่แม็กจะใช้ตัวนี้ให้น้องฝักบัวก่อนในการเตรียมผิว งั้นเดี๋ยววันนี้เรามาแต่งหน้ากันเลยดีกว่า แล้วก็น้องฝักบัวถอดแมสที่ไหนนะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะใส่ face shield อีกชั้นหนึ่งด้วย แล้วเราก็จะไม่ลืมในการฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์กัน
ปลอดภัยไว้ก่อน
โอเคครับผมเริ่มกันที่ตัวนี้เลยเป็นฟ้าทลายโจรเป็นสมุนไพรไทยนะครับที่ช่วยในเรื่องสิวนะครับ ตัวนี้จะดีตรงที่ว่า no paraben no แอลกอฮอล์แล้วก็ no steroid นะครับสำหรับผิวแพ้ง่ายใช้ได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันดีกว่า แล้วผมก็จะมีรอยสิวอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็มีสิวนิดหน่อยเราสามารถใช้ตัวนี้ในการรักษาได้นะครับ เย็นไหม
เย็น
เพราะว่าจริงๆแล้วการที่เราจะแต่งหน้าได้ดีเนี่ยก็คืออย่างที่พูดไปหลายคลิปมาว่าอุณหภูมิบนใบหน้าเราต้องมีความเย็น เพราะตัวนี้เน้นความชุ่มชื้นได้ดีมากด้วย แต่ตัวนี้มันเหมาะกับคนที่แพ้ง่ายมากๆเราก็สามารถใช้ได้
เลิศ
เลิศยืนหนึ่งของมันต้องมี
ของมันต้องมี
ต่อไปเราก็จะมาลงรองพื้น ก็จะมีรองพื้นมาแนะนำครับ จะเป็นตัวนี้เลยเป็น More Cover Skin Nude ตัวนี้จะเป็น Foundation นะครับ รุ่น More Cover นะครับ สามารถใช้ได้กับทุกสภาพสีผิวเลย เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันนะครับ นี่ นะเนื้อมันก็จะดูแบบดูเกลี่ยง่ายใช่ไหมเดี๋ยวจะมาดูว่าเขาจะปกได้ขนาดไหน
มีกันแดดด้วย
ใช่ ตัวนี้จะผสมกันแดดด้วย เวลาเราลงรองพื้นเราไม่จำเป็นต้องลงทีเดียวเยอะๆเลย ก็ค่อยๆลง สวยแน่นอน โอเคสำหรับรองพื้นเรียบร้อยต่อไปก็เป็นคิ้วนั่นเอง ที่บอกวันนี้จะใช้เป็น Tiara Eyebrow ลุคแรกจะเป็นทรงเกาหลีหน่อย จะเป็นคิ้วทรงตรง แบบแนวแบบฟุ้งๆ ไม่คมมาก น้องฝักบัวก็จะมีขนคิ้วอยู่แล้ว แล้วก็แค่เขียนเงาให้มันเป็นทรงเดิมของเรา แล้วก็ลากยาวออกไปนิดนึงก็ได้ จริงๆ น้องฝักบัวเป็นคนเขียนคิ้วยาวได้ ถ้าเราอยากให้พื้นที่ตรงนี้มันแคบลง พอเรามันแคบลงแล้วเราถ่ายรูปมาใช่ปะคิ้วมันจะดูยาวมันหน้ามันก็ดูเต็ม คิ้วเต็มตาเต็มหน้ามันก็จะดูเล็กลงแต่ถ้าเกิดเราอยากให้ดูเด็กก็พยายามเขียนแบบเกาหลีก็คือเขียนคิ้วทรงตรง
ค่ะ
ถ้าเป็นสายเกาหลีเขาจะปัดหัวตั้งไปตามโคนแล้วเขาก็จะปัดลงตรงช่วงกลาง
อ่า
คือไปตามขวัญคิ้วเลย มีความฟุ้ง มีความธรรมชาติไม่ได้ดูคม จริงๆผู้หญิงเห็นมาพอมีคิ้วปุ๊บมันก็เปลี่ยนเลยนะ
มงกุฎของหน้า
ถูกต้องเหมือนชื่อนี้เลย Tiara Eyebrow ชื่อ Tiara ของมันต้องมีก็หาซื้อได้ที่ 7-Eleven เราแต่งคิ้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปลอง create ส่วนอื่นดู เราจะแต่งไงให้ออกมาเป็นลุคที่เป็นเกาหลีละมุนมากขึ้นนะครับนะแล้วเจอกันเลย เสร็จแล้วสำหรับลุคที่เป็นคิ้วฟุ้งๆละมุนละมุนแบบนี้ดูเกาหลีเกาหลี
ค่ะ
ก็ทำให้หน้าเราดูเด็กขึ้นด้วยตัวนี้เลย นี่เป็น Tiara Eyebrow Design นะครับผมสำหรับใครที่อยากเขียนคิ้วแบบนี้ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ใช่ครับผม
ชอบมากเลยเนี่ย
ดีไหม
รู้สึกดีมาก สดใส
เกิดเราอยากให้ลุคเซ็กซี่ขึ้น fierce ขึ้นก็แค่เขียนคิ้วให้คมขึ้นนั่นเอง
อ่ะ ต้องเปลี่ยนแหละ อ่า
เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าจะคมยังไง เพราะว่า Tiara Eyebrow Design 109 บาท เราก็สามารถเนรมิตคิ้วได้หลายทรงเลย เดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะว่าจะเป็นยังไง ก็คือจากที่เราทำกันไปนะครับลุคแรกก็จะเป็นคิ้วแบบเกาหลี แต่ลุคที่ 2 ก็จะมีความคิ้วที่คมชัดขึ้น product ที่เราใช้เลยก็คือตัวนี้นั่นเอง Tiara Eyebrow Design นะครับสามารถ create ลุคเราแบบไหนก็ได้นะครับสำหรับตัวคิ้วนะครับ ก็อย่าลืมเลยตัวนี้มีขายที่ 7-Eleven Shopee แล้วก็ Lazada สั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับหวังว่าทุกคนจะสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ขอขอบคุณทุกคนที่มาดูรายการ In Everyday by Inn Beauty นะครับ ยังไงก็ฝากรายการเราด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe พวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย